เป็น ไหล่สโลปนะคะคอจะกว้างนิดๆตัวไปปล่อยนะคะ เป็นงานผ่านหน้า แขนเป็นแขนตุ๊กตานะคะ ตรงนี้จะเป็นยาง ขอบแขนนี้จะเป็นยางก็ได้นะคะ แขนประมาณศอกเป็นแขนสั้น ด้านหลัง จะเป็นคอเหมือนกับด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมก็ได้ทำได้สองอย่างนะคะจะเป็น V ตามด้านหน้าก็ได้จะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ งานตัวเนี้ยด้านหน้าเนี่ยเพราะว่าคอกว้าง เราจะติดเป็นแค่กระดุมหลอก